สวัสดีครับ สวัสดีครับ อนุบาลหนึ่ง สอง สามเด็กครับ ชิ้นนี้ วิชาศิลปะของครูเพชรครับ วันนี้ครูเพชรมาแล้วครูเพชรจะมาบอกเด็กๆว่า ชิ้นนี้จะเป็นชิ้นสอบกลางภาค ว้าวทำไมเรียกสอบกลางภาคครับ เพราะว่าเราเรียนมาหลายครั้งแล้ว เราต้องมีการทดสอบเล็กๆน้อยๆชิ้นนี้ก็จะเป็นเรื่องของจินตนาการกับวัสดุธรรมชาติเด็กๆครับ ครูมีรูปให้ดูตรงนี้นะครับครูจะขึ้นรูปตัวอย่างให้ดูตรงนี้เด็กๆครับ มีวัสดุธรรมชาติที่เราไปเก็บมา ไม่ว่าจะเป็นใบไม้สดนะครับ เด็กๆครับวิธีเลือกดูรูปร่างรูปทรงมันนะครับ รูปร่างรูปทรงก็คือมีลักษณะเป็นแบบนี้ มีทรงกลมเป็นแบบนี้นะครับ มีสีเป็นแบบนี้ ให้เด็กๆเลือกจากสี เลือกจากรูปร่างรูปทรงนะครับ อันนี้เช่น อันนี้จะเป็นอย่างนี้เราอาจจะให้เป็นหางปลา หรือเราอาจจะให้เป็นหางนกยูงจับมาซ้อนๆกันหลายใบ วันนี้ครูจะไม่ทำให้พวกเราดูนะครับให้พวกเราไปจินตนาการเอาเอง แต่ครูมีแบบให้ดูเห็นไหมครับ เหมือนหางสัตว์เลย เหมือนหางไก่เลย สี สีน้ำเงินแบบนี้ก็มาใช้ได้ เราดึงมาใช้เฉพาะส่วนนี้ได้ เอามาทำตา เอามาทำปาก เอามาทำหัว ส่วนใบไม้ใบโตๆเรามาทำตัวสัตว์ได้นะครับ วันนี้ชื่องานก็คือจับใบไม้แล้วก็เศษวัสดุธรรมชาติมาทำเป็นรูปสัตว์นะครับ มาทำเป็นรูปสัตว์ครูขึ้นรูปให้ดูตรงนี้หลายรูปแล้วนะครับ ดูเป็นตัวอย่างได้เลย เลือกสีของมัน เลือกรูปทรงของมัน แล้วเราก็เอามาเลือกเฉพาะส่วนที่เราจะใช้นะครับให้กรรไกรตัดบางทีเราต้องการแค่นี้นะครับ อันนี้อ่าเอามาอาจจะเป็นอะไรครับ เป็นปีกผีเสื้อก็ได้ เป็นปีกนกยูงก็ได้ เป็นปีกนกก็ได้นะครับ ส่วนอันนี้ถ้าครูจะทำไก่ ครูก็จะเอามาทำเป็นปากไก่ เห็นไหมครับ ปากไก่นะครับอ่าแล้วครับ สมมุติครูจะวางแบบนี้นะครับ ครูจะใช้ส่วนใดๆของวัสดุธรรมชาติ เราเห็นสีเหลือง เราเห็นสีขาว เราเห็นรูปทรงมัน วงกลมนะครับ ให้เด็กๆเอามาวางประกอบกันเหมือนที่รูปที่ครูขึ้นให้ดูแบบนี้นะครับ ครูไม่ทำให้ดูเพราะครูอยากให้พวกเราดูข้อมูลจากตรงนี้ แล้วก็เอาไปจินตนาการเอาเองเลยนะครับ เอาไปจินตนาการเอาเองเลยว่าอยากจะได้รูปสัตว์อะไร เลือกวัสดุ วิธีเลือกนะครับ เลือกวัสดุก็คือเลือกของสีอ่าแล้วก็รูปร่างมันว่ามันคล้ายอะไรนะ มันคล้ายอะไรนะ จะเป็นปีกนกได้ไหม ถ้าสองอันจะเป็นปีกนกได้ไหมอ่าจะเป็นหางไก่ได้ไหมนี่นะครับ เป็นหางไก่ได้ไหมเราก็เอานี่สมมติชุบ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ แล้วถ้าครัวตรงนี้มาเป็น อ่าจะเป็นนกแล้วนั่นดิเห็นไหมครับเป็นไหมน้องพราวเป็นไหมครับ เป็นนะเออเห็นไหมครับมีปากด้วยนะครับเสร็จแล้วเราจะทำเราจะเพิ่มเติมให้เขาเป็นรูปทรงอะไรก็ได้นะครับเป็นรูปทรงอะไรก็ได้ทำใส่กระดาษ เอ สี่ แบบนี้แล้วก็ ถ่ายรูปส่งมาให้ครูนะครับถ่ายรูปส่งมาในกลุ่มของห้องนี่คือคะแนนกลางภาคของพวกเรานะครับไม่ยากครับครูพยายามเลือกงานที่ให้พวกเรามีความสามารถในการเลือกวัสดุมีความสามารถ ในการเลือกอุปกรณ์ต่างๆจะติดกาวก็ได้ไม่ติดกาวก็ได้หรือแค่มาวางบนกระดาษนะครับแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาส่งครูนะครับส่งมาตามห้องได้เลยนะครับช่วยๆกันทำนะครับชวนพี่ชวนผู้ปกครองชวนใครก็ได้มาชวนกันทำแต่ว่า คะแนนจะอยู่ที่ความคิดสร้างสรรค์ในการเลือกวัสดุและอุปกรณ์นะครับแล้วก็มาสร้างสรรค์ต่อง่ายๆครับไม่ยากครับเอาละครับอนุบาลหนึ่ง สอง สามครูไปก่อนครับ สวัสดีครับ